เรามาหมักเองก็บัดเสีย
หม้อนี่คนละเจ้าใช่ไหมครับ
คนละเจ้าครับคนละเจ้าครับ
เอามาจำนำสองหม้อหม้อละหนึ่งพันบาท
อ๋อจำนำไว้ลูกละหนึ่งพันบาท
ลูกละหนึ่งพันบาท อันนี้ก็ทำขนมไข่ อันนี้เป็นทองเหลืองอันนี้แปดร้อย
ดีใจมากๆเลยครับ เสียให้ต่อชีวิตได้เลยในการทำงาน ครับ
มาตั้งนานหรือไม่คะ
ตั้งก็ไล่เดือนแล้วครับ
ได้เดือนแล้วซึ่งต่อดอก
ไม้ผมแต่ต่อผมไม้เบียร์เพราะว่าผมมันไม่มีงานนะซึ่งพอมันราคามันมันไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่
คือปกติทำอะไรอะคะ
ผมทำอลูมิเนียมอยู่ครับ
อลูมิเนียม
ครับ
ซึ่งไม่มีงาน
คือผมผมออกจากร้านอย่างอย่างงามมาตั้งไล่ใต้ปีแล้ว
ค่ะ
ซึ่งลองมาทำแร่ซึ่งมันมันมีดุดคักคักคักมั้งแล้ว มันไม่มีงานต่อเนื่องกัน
ค่ะซึ่งวันนี้รู้สึกดีใจ
ครับดีใจมากๆเลยครับ
อยากอยากพูดอะไรกับนายกมั้งคะ
ครับขอบคุณมากครับ
ตั้งไว้กี่บาทนะคะ
เจ็ดร้อยครับ
อ๋อเจ็ดร้อยซึ่งถ้าเกิดว่านายกไม่มาเอ่อไถ่ถอนให้นี่ผีคิดว่าตัวเองจะมีโอกาสที่ว่าได้เอาอุปกรณ์นี้คืนไหมคะ
มันก็อยากตักนิดนึงนะวันนี้ ครับ
งานงานก็ไม่มีซึ่งผีผีจ้างเขาก็ไม่ให้เบียร์
ครับ ครับ ก็ ครับมั่นครับ
แกถูกมาได้ก็ปากครับไปได้เรื่องนั้นเราถูกไป ไป
เมื่อวันที่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ ผมก็ได้แถลงนโยบาย ในการเข้ารับตำแหน่งนายกเทศมนตรีนครตรัง วันนั้นก็ได้พบกับท่านผู้จัดการสถานธนานุบาลของเทศบาลนครตรัง ก็ไต่ถามเรื่องการจำนองจำนำนะครับ ของพี่น้องประชาชน ท่านก็บอกว่า มีผู้ที่ได้นำเอาเครื่องมือทำมาหากิน และอุปกรณ์ในการหุงข้าวคือหม้อข้าวนะครับ มาจำนำไว้ที่สถานธนานุบาลเทศบาลนครตรัง ผมก็เลยบอกว่าขอให้รวบรวมนะครับผู้ที่มีความเดือดร้อน เหล่านี้นะครับเพื่อที่จะได้ช่วยเหลือตามสมควรนะครับ ก็มีอยู่ประมาณสักสิบกว่ารายนะครับที่ จำนำในเรื่องของ เครื่องมือทำมาหากินและก็หม้อหม้อข้าว นะครับซึ่ง วันนี้นะครับทางผมก็ได้มีโอกาส ที่จะได้มาไถ่ถอนให้กับ พี่น้องที่มีความลำบากจริงๆนะครับ ต้องวงเล็บว่าลำบากจริงๆในการที่จะ ได้ช่วยเขาให้มีโอกาสได้ทำมาหากินนะครับต่อไป ซึ่งในช่วงนี้ก็เป็นช่วงของ อย่างที่ทราบนะครับว่า ประชาชนนั้นลำบากมาก นะครับเพราะว่าการทำมาหากินนั้นฝืดเคืองนะครับ ฉะนั้นสิ่งไหนที่ช่วยได้เราก็ช่วยกันนะครับในฐานะที่ว่าเรานั้น เป็นผู้ที่จะต้องดูแลพี่น้องประชาชน นะครับอันผมก็เลยวันนี้ก็ได้มา ไถ่ถอนนะครับสิ่งต่างๆนะครับ เพื่อให้เขาได้ไป ทำมาหากินสืบต่อไปนะครับนั่นคือที่จุดมุ่งหวังนะครับ ในการที่จะช่วยเหลือกันตามสมควรนะครับ วันนี้ก็มีหม้อข้าวแล้วก็มีเครื่องเอ่อทำขนมแล้วก็มีเครื่องมือ ในการ ก็เรียกว่าตู้ตู้ชาร์จแล้วก็ เลื่อย เลื่อยที่ทำอลูมิเนียมนะครับต่างๆเหล่านั้นนะครับหลายๆประการนะครับ